เราก็มาที่สวนจตุจักร
แขกรับเชิญหนึ่งท่านค่ะ อากาศดีมากเลย ค่ะจะมาเดินเล่นไปก่อน สวัสดีค่ะ นี่เราก็มาอยู่กันที่สวนจตุจักรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ปั่นจักรยานนะคะ เราก็เดินไปเรื่อยๆ ถ้าอากาศไม่ร้อนก็คือบรรยากาศดีมาก ปกติเราจะมาวิ่ง เคยมาวิ่งครั้งหนึ่งนะคะ เอ้ยไม่ใช่ครั้งหนึ่ง ก็หลายครั้งอยู่ คนก็เยอะมากๆค่ะ เพราะว่า เหมือนเขามาแบบอากาศมันดีไงเขาก็เลยมาท่องเที่ยว หนุ่มสาวเด็กๆเนาะ เดี๋ยวเราจะไปปั่นจักรยานกันจ้า เดินชมเมืองอะค่ะ ที่นี่สวยมากแบบว่า สวยขึ้นหรือเปล่า ไม่ธรรมชาตินะ นี่ เหมือนตอนวิ่งเราไม่ได้วิ่งมาแถวนี้นะคะ หรือว่าเคยวิ่งมาแล้ววะ
โทษนะคะโทษนะคะ
ที่สวนนะคะ ค่อนข้างเป็นสถานที่ที่อับสัญญาณมาก อันนี้เรื่องจริง
อับสัญญาและ
เพราะว่าเคย
เหม็นอับเลย
ไม่ได้ นั่งรถเมล์ผ่านนะคะ แล้วแบบว่า มันเน็ตมันจะไม่ค่อยดีอ่ะ เคยมาจับโปเกมอนที่เนี่ย เกมโปเกมอน
นี่คือการเดินทางมากรุงเทพครั้งแรกของ
เน็ต
Ning Oat
นี่นะคะ ก็จะมีแบบ เพื่อนแซวคนสวยตามประสา จะเห็นว่าตรงนี้จะมีเลนเขียวๆด้วย ใครที่มาแล้วก็คงไม่แปลกใจ เราจะเดินไปเรื่อยจนถึงโซนปั่นจักรยาน ก็จะมีอาหารขายนะคะ น้ำขนมกินเยอะแยะ เดี๋ยวจะเข้าไปด้านในกันนะจ้า ตอนนี้เรากำลังเดินตามหาจักรยานนะคะ เข้ามาถึงสวน รถไฟสวนอุทยานจตุจักรเรียบร้อย ค่ะ ผ่านมาประมาณ5 นาทียังเดินไม่ถึงเลย
2 กิโลเดินวิ่ง
อะไรอ่ะ มันแบนราบกับไม้ไปเลยอ่ะ นี่บ้านของเขานะ แล้วถ้ามันตัวโตขึ้นมันก็อดเข้าบ้านนะดินี่เข้าไปเลย ยึด ไปอีกนะคะตอนนี้ ที่ปั่นอยู่เขาห้ามปั่นย้อนศรด้วย แล้วก็ เรายังไม่เจอจักรยานค่ะ ต้องเดินออกมาประตู2แล้วก็เต็นท์ฟ้าขาวใหญ่ๆเขาบอกมา ตามหาจักรยาน แล้วเราก็เจอ ร้านเช่าจักรยานเป็นเต็นท์ฟ้าขาวใหญ่ๆไหนวะ ข้างหน้ารู้แล้วมั้ง ค่ะ ขายดีมาก ขนาดอยู่ไกลนะ คนก็ยังเดินมาแบบ หาจักรยานปั่นกันนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูว่าราคากี่บาท คนเยอะมากแม่ ตามไปจ้า เข้าคิวรอด้วยจ้า ฮอตไม่ไหว จักรยานของเรา มีดนตรีด้วยนะจ๊ะ คนก็มานั่งดูกันเยอะ ในนี้เขาก็มีดนตรีกันด้วยนะคะ คนมาดูกันเยอะมาก เราไม่ได้ปั่นจักรยานเพราะว่าคนเยอะมากไม่ไหวค่ะ ก็เลยจะมาทำคอนเทนต์ถ่ายรูป แล้วก็มาเดินชิลๆในนี้กันนะคะ บรรยากาศตอนเย็นก็คือ สวยงามอยู่นะ ตอนนี้เรามานั่งกันที่ ในสวนนะคะ แล้วก็เป็นเวลาประมาณ5 โมงค่ะ ก็บรรยากาศดีมากนะคะ <laughs> นี่ก็คือวันนี้มาก็จะแบบว่า เย็นๆนะคะ มีคนเยอะมากตรงนี้มานอน ก็เช่าเสื่อมาได้นะ หรือว่าเอาเสื่อมีคนมาเล่นแบดมาเล่นแบบกายกรรมอะไรเงี้ยเรียบร้อย มีวงดนตรีด้วยจ้า ก็ เราก็อยู่กันที่กลางสวนรถไฟนะคะ เป็นที่ที่คนมานั่งพักนั่งอะไรกันอยู่ ลมเย็นมากค่ะ ตอนนี้5 โมงนะคะ ช่วงหนาวพอดี เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปที่พูดกันนะคะ วันไม่มีดอกไม้แล้วค่ะช่วงนี้ เหี่ยวหมดแล้ว ดอกบัวก็ไม่มีน้ำ ก็จะ ล่ำลาบรรยากาศที่นี่แล้ว ด้วยการเดินผ่านแค่ ล่ำลาบรรยากาศยามเย็นที่นี่นะยิ่งเย็นก็ยิ่งดี เราเดินผ่านแค่ตรงนี้ ออกแล้วค่ะ จะไปไหนต่อไม่รู้ แต่ว่าวันนี้ ลาสวนรถไฟไปก่อนนะจ๊ะ คนเยอะมาก bye bye กับเซเลบผู้มาร่วม เดี๋ยวเราจะขึ้น IG ของทั้งคู่ไว้เผื่อไปติดตามกันได้ <laughs> ยังไงอย่าลืมฝากติดตามช่องด้วยนะคะ ช่วงนี้มาแบบเดี่ยวๆ เพราะว่า ไม่เวลาไม่ตรงกันนะคะโอ๊ตกับหนิงแต่ว่าเดี๋ยวทำคลิปเรื่อยๆค่ะ ติดตามคลิปด้วยนะ บ๊ายบาย